สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำที่ดินถมแล้วนะคะ แปลงนี้สามารถสร้างบ้านสร้างที่พักอาศัยได้เลยนะคะทุกท่านล้อมรั้ว4ด้าน มีถนนผ่านนะคะ น้ำไฟครบค่ะ มาพร้อมกับสวนนะคะ เป็นสวนผลไม้สวนมะนาวนะคะ บรรยากาศร่มรื่นอยู่แบบสไตล์บ้านสวนนะคะ สามารถมาสร้างบ้านได้เลยค่ะ สวนครบแล้ว อยู่ติดวิวทุ่งนาค่ะ บรรยากาศดีๆนะคะ ที่ดินโฉนดพร้อมโอน แถมโรงงานไม้ให้ด้วยนะคะสำหรับในกรณีที่ไม่ต้องการให้รื้อนะคะ หากว่าสามารถใช้ประโยชน์กันได้ สามารถรื้อก็ได้ไม่รื้อก็ได้นะคะ แล้วแต่ความประสงค์ของผู้ซื้อนะคะ การเดินทางสะดวกสบายค่ะ สาธารณูปโภคครบ อยู่ที่ตำบลดอนมูล อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ พื้นที่ขนาด 90 ตารางวาค่ะ ราคา 490,000 บาท ปรับลดราคาพิเศษเหลือเพียง 470,000 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชม ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป เป็นเบอร์ติดต่อผู้ขายที่ดินแปลงนี้โดยตรงค่ะ มีบริการยื่นสินเชื่อให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอแนะนำเบื้องต้นกันเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ